เอา สบายดีเด้อพี่น้อง เบิ่งอีแมวเราไขประตู เราเฮ็ดอีหยังเบิ่ง ถามเราเบิ่งก่อน โอ้ คืองามแท้มื้อนี้ เป็นพิเศษพะนะโอ
สบายดีพี่น้อง
้
มื้อนี้นะแม่มอนก็สิไปเที่ยวมุกดาหารเด้อพี่น้อง อืมมื้อนี้วันเกิดแม่มอน วันที่หนึ่งธันวาผู้ที่ครบ หกสิบเอ็ดปีเด้ออายุของแม่มอนพี่น้อง สิไปมุกดาหารมื้อนี้สิไปกับสาวน้อยเพิ่น้
โอ สุพอจะแต่งเอองามเป็นพิเศษ
ก็เลยแต่งตัวงามแน่นะ
<laughs>
แต่งตัวเป็นพิเศษมื้อนี้ มาวันนี้ก็มาเบิ่งอาหารเช้าเฮาเด้อพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ สิไปมุกดาหารเดินทางเด้อพี่น้อง ไปกับลูกสาวสาวน้อยเด้อ ฮะ มาสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเนาะมามา
สบายดีเด้อพี่น้อง
มากินน้ำกัน มื้อนี้มื้อสันบันดีมื้อนี้แห่งก็เป็นวันเกิดของแม่มอนก็อยากแต่งตัวงามๆแหน่จักหน้อย อืม ใส่สุภาพอืมแต่ว่ามื้อแรกเป่าเค้กจักสิใส่สุดหยังอีกเด้อ <laughs> อันนี้สุดเดินทาง ไปมุก
ชิ้นตัวซื้อใหม่บ่
บ่ สินถือสะเฮิงแล้วสินอันนี้นะ
เออ โอ้ยมื้อแรงนุ่งตัวใหม่ซั่น
มื้อแรงก็นุ่งตัวใหม่แล้วเนาะไปดองอีกกับตัวหนึ่งอีก อืม
มื้อแรงนุ่งชิ้นตัวซื้อมาใหม่วันเกิดได้เป่าเค้ก เออ งาน
มามามากินน้ำกันแซ่บๆ
สึกเยอะพี่น้องไปกินกระปูบ่ได้
คนเฮาเนาะพี่น้อง ยังนุ่งได้กะนุ่ง หีบนุ่งยังมักงามมักสวยซื้อมานุ่ง กินได้กิน บัดยามกินบ่ได้แล้วก็นี่เด้อนี่เด้อก็นอนอย่างสิบ่ได้ลุกมากินเนาะพี่น้อง ยามนุ่งบ่ได้แล้วก็บ่ได้นุ่ง ยามเข้าไปได้ก็ไป อืมที่นั่นเนาะ เงินเขาพอซื้อสินนุ่งซื้อเสือนุ่งก่อน ซื้ออยากนุ่งอยากงามเนาะ แม่นสิเงินซื้อสินซื้อเสือซื้อสีทาเล็บนะมา เฮ็ดเฮือนแปลงเฮือนน่ะมันบ่ได้ดอก สีทาเล็บขวดตั้ง สิบบาทบาทเนี่ยเดี๋ยวนี้สิบห้าบาทแล้วบ่เดี๋ยวนี้ อยู่ลาวก็ สิบห้าพันแหละ
ไม้แสนหนึ่งซื้ออันซื้อสีทาเล็บตัวเท่าไรขวด
อืม อืม อืม
ดอกก็ชื่อไฟที่ไปนั่นแหล้วเนาะ
เออเว้าคือลูกหลานเว้าฮะเออ
เออก็จะเป็นนั่นแล้วพอพังมือเจ้าเอานี่แต่ตั้ง
มาแต่งโตเป็นหยังบ่เก็บเงินแปลงเฮือนเพิ่นว่านะอืมคือบ่เฮ็ดเฮือนงามๆอืม
เออ คอยบ่ให้เก็บเด้อ บอกกับ เอฟ ซี เนี่ย ลูกชายบ่ให้เก็บให้แม่แต่งงามโลดใช่ป่ะ
รักสวยรักงามเป็นหยังบ่อยากอยู่บ่เฮ็ดอยู่เฮือนงามน่าจะอยู่เฮือนงามๆเพิ่นว่าอย่างนี้ เออแม่มันก็อยากอยู่เฮือนงามอยู่แต่เงินเฮามันบ่พอสิได้เฮ็ดเฮือนงามลูกหลานเอ้ย
ก็ดิแต่งตัวนะ
อืม
แต่งตัวดีเลยนะ เฮ็ดแอมตัก มีแอมจะเอาไปตองแอมเอาบ่ได้ยาก
เฮาผัดมีส่ำนี้อืม กินแน่ ซื้อนุ่งซื้อซื้อแน่ซื้อยุกซื้อยาเพื่อสุขภาพตัวเองแน่ เก็บ นั่นเก็บนี่ในบ้านในเมืองเพิ่นเสียคนล้มคนตายงานดองงานเลี้ยง งานรวม แต่มีแนวเสียอยู่ เฮาบ่ได้มีเงินเดือนเป็นแสนบาท
เออถ้าสิว่าง่ายๆก็คือ มันพอจะกินไปมื้อๆเนาะแม่เออถ้าสมมุติว่าสิยกเฮ็ดเฮือนเนาะมันก็เบิดบัดนี้กินไผบัดนี้หั้นนะ
อืมเฮาพอมี อืม อืม อืม
อย่างซ้ำ
มันถ้าบ่พอสิได้เก็บได้โฮมนั่นแหละมันถ้า เดือนชนเดือนนะมันบ่พอเงินที่เหลือ อืม ระดับซ้ำแม่มอนนี่บ่ต้องมาสอนก็ได้แม่มอนฮู้จักหมด
เอาสอนครับไหน
อืม อืม อืมอันนี้แม่มอนอย่าเว้านะอย่าว่าแม่มอนเถียงเด้อ ระดับแม่คนน่ะนะ อันใดเป็นอันใดอยากเฮ็ดหมดถ้าเฮ็ดได้ แม่มอนเฮ็ดเฮือนนี่ซื้อทีนี่ให้งานแม่มอนเองนะ บ่มีเอ่ยน้องซอยบ่มีใครซอยนะ
เต็มเลยหมดเห็นบ่ นี่สิพอมันถึง
เฮ็ดเอง
มีนอนในนี่มาหน่อย
นำพักนำแรงตัวเองสู่ผู้หญิงนี่แม่มอนนี่คือแม่ที่แข็งแกร่งที่สุดเด้อแม่มอนสิเว้าเด้อถึงจะบ่ฮู้จักเลี้ยงลูกหกคนใหญ่หมด เสื้อผ้าหน้าแพรสมบูรณ์แบบกินบ่ได้ให้อึดให้หิวแม่มอนเลี้ยงลูก บืนแม่มอนทุกข์ได้แม่มอนบ่สบายได้ดิ้นรนได้ ลุ่มลกคุกคานได้ การงานนี่ไปรับจ้างเฮ็ดเบิด หาเงินเลี้ยงลูกตอนลูกนั่งน้อย เลี้ยงลูกผู้เดียวนะ พ่อแม่บ่มีพ่อมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอาให้ลูก มันพี่ไม่ต้องเอาให้นะเลี้ยงด้วยตัวเองรับแข่งเอง งานเงินเลี้ยงลูก ก็สั่นกับแม่มอนบ่ได้แบบนี้ดอก แม่มอนมีเพื่อนสำนีมีที่สำนีให้ลูกอยู่เนี่ยแม่มอนดีใจภูมิใจแล้ว
เออ พอแล้วยังสิให้ให้แม่มาแอบให้ได้
น้ำผักน้ำแรงตัวเอง
แอบเองกันผมมีแอบแต่ผมไม่ยากหรอกมันจะซีแอบ
อืม นี่ก็เลี้ยวว่างมกอยู่โอ้ยมือเล็กๆกูสิมีเงิน จะเปลี่ยนผ้าเฮือนเด้อืม คิดอยู่มอกๆอยู่ มันหักมันบ่มีเนาะเหือแห้งเฮาหมดแล้ว เฮาหาได้ซำได้กินไปวันๆนั่นนั่นเด้อลูกหลานเด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮาอยากได้อยากได้หมดแหละ มันมีเมื่อพ่อจากมนุษย์คนนะ นี่อันนั่นเลยอยากมีอันนี้มีอันนี้อยากมีอันนั่นอยากมีไปเรื่อยๆ แต่ว่ามีไปไปตายไปก็บ่ได้หยังไปแต่โต แม่มอนเป็นที่สัญญาณแม่มอนเศร้าคิดอะไรเรื่องนะ เฮามีกินทุกมื้ออิ่มทุกมื้อนะพอแล้วเพื่อนก็พออยู่เฮาคึกใจผู้คนอยู่ตูบ กลัวเฮาอีกเฮาก็พออยู่แล้วอืมเขาก็ยังอยู่ได้อืม ทำนะเฮาคึกใจจุดนี้ ผู้เพิ่นบ่มีอุ้มลูกไปหาขอนี่ว่า บ่มีแท้ๆก็ไปขอ คนเฮาบ่ป้าให้ตาย บ่ป้าให้ตัวเองตาย ขอเพิ่นกินก็ดี นั่นจะลักเล็กขโมยน้อยอ่ะ กินข้าวใจ
โอ้ก็ มันจะบ่ขาย
ไปแม่ของกูเจ้ามึงบอกผมไปแม่ แม่นบ่
บ่แม่นนะ
แม่นมาจ่อยบ่
อือ
หาไผซะ
จักที่จะบ่ขายนะจังว่าจะ บ่เคย เมื่อกี้ยังว่ามันบุเข้าทางนะ มันบุบ่ได้ไปจ้ะ มันขนาดกู
เปลี่ยนผ้าเฮือนนี่ก็มันก็ แบบไม่ใช่ใส่เงินหน่อยๆเลย แม่มันอยากเปลี่ยนนี่อยากซื้อผ้าโซล่ามาใส่มาแอมเอาคันซื้อใหม่เนี่ยโอ้ยแปะบ่ได้เลยไม่แปะน่ะ แพง เดี๋ยวนี้เขานิยมแต่ผ้าโซล่าทั้งนั้นแหละเห็ดเฮือนเดี๋ยวนี้นะ อยากได้ผ้าน่ะแล้วมาแอม แต่เขา จักเขาขายได้ไรก็บ่ฮู้จักดอก แต่สิพยายามอยากเปลี่ยนแต่ผ้าเฮือนนี่แหละจุดหนัก คันมีก็สิท่อนซื้อไว้เทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยนั่นแหละ คันเงินมันพอเหลือ ช่วงนี้แม่มอนบ่สำบาย มัดแต่เงินซื้อยากินเด้อพี่น้อง เห็นว่าแม่มอนแต่งตัวแบบนี้แม่มอนสบายบ่บ่แม่มอนป่วยอยู่เด้อ ป่วยยืนป่วยไปป่วยมาแต่สั้นพัก หมายถึงว่าเออป่วย ไปเห็นยังบ่ได้นะ ป่วยไปป่วยมาเขาก็ต้องกินยา โรคเขายังเริ่มต้นฮะก็เริ่มต้นเขาก็พยายามปัวเนาะบ่ปล่อยให้มัน ติดต่อไปหลายเห็นนะ มันปล่อยหลายเขาบ่ปัวเขาจะได้กับตับจะได้กับปอดจะได้กับปลาแรงจะได้กับนั่นนี่นะ เป็นนั่นนั่นดอก มัน เซฟตัวเองขนาดใดขู่มือนี่ได้ ไม่ได้ห่วงก็ได้ได้เออการกินการอยู่กินยังก็กินไปแม่หมอนจุดนักแม่หมอนมดแต่น้ำยา แม่หมอนซื้อยาบางสองสามหมื่นนี่เจ็ดพันบาท ซื้อยากิน เพื่อบำรุงสุขภาพยาที่ว่าเจ็บในร่างกายเท่านี้แหละ เจ็ดพันบาทแม่หมอนซื้อบริษัทเพิ่นมาขาย อาก็กินสองมื้อมื้อที่สามมื้อนี้ กินกินมื้อนั้นเจ็บหัวขึ้นเจ็บหัวแห้งเลยเมื่อคืนก็เจ็บหัวแห้งแห้ง จนโทรหาทางอัน พวกลูกคนมาขายยาให้โทรหาลูก ลูกชายผู้คนมาขายยาให้แม่น่ะ แม่เจ็บหัวแม่กินยานี่แหละแม่เจ็บหัวแบบ แล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกอยู่ ถ้ากินที่แรกนี่ยามันสิปุ่มมันสิเป็นแบบใดแบบหนึ่งแล้วพักตกใจ
อันนั้น
อืม
ปฏิกิริยาอันนั้นผลข้างเคียง คล้ายๆกันแล้ว
แล้วว่าเขาว่ายามันแห้งโพดแล้วให้กินพรลงเราบอกงั้นนี่นี่ยังโทรหาลูกตัวแม่เด้อแล้วก็จบจบจากข้าวนี่นะ มื้อเช้าเราก็โทรมาถามข่อยแต่ดึก ถามอาการข่อยแล้วห่วง พวกคนขายยาเพิ่นก็ห่วงเฮาเพิ่นบ่ได้ป้าบ่ได้สิ่งนี่ยังกับปรึกษาเพิ่น ถ้าไข้แล้วเลยนี่ คืนโอ้นอนบ่ได้จนว่า นะ มีละตีหนึ่งตีสองจะได้นอนเมื่อคืนนี่ค่ะ จะได้ว่าในหัวน่ะ จังนอนได้ ไข้แน่ พวกไข้จักสิได้ได้เลย ยันบ่ได้ไปมุกเห็นไข้แน่ก็เลยไปมุกเพราะว่าก่อนจะไปมุกไปจัดวันเกิดอยู่เฮือนนางมนต์น่ะเพราะว่าเสี่ยวทั้งนั้นก็เฮ้ยมาพี่มาเฮ็ดอยู่เฮือนลูกเต็งกันสิได้มาหาโต ดินแม่เป่าเค้กมันโต แม่กองหั่นนะ ผู้ลูกก็ให้ไปพ้นนางมนต์ก็ได้ เอาไปก็ไปว่าซั่นเด้ เลยเอานางน้อยไปนำไปซอยดองไปซอยเวียกงานดองแม่กองนั่นแหละเอาลูกไปนำ กินข้าวก่อน ไปเบิ่งเชื้อเขาห้ำเชื้อหญ้าอยู่เมื่อเช้าเห็นงู แล้วงูอหย่าง เพิ่นให้เพิ่นเสียออกหมดทางหลังยังแขน
อืม
งูเพิ่นว่าเห็นงูอีแม่เพิ่นว่า เอาคลิปนี้ก็มาลาก็เด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย